อยากตัดผมก็คนก็คนมันอยากตัดผม
เอาละสิทีนี้วิธีการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ก็จะต้องมีคนมาให้เราตัด
หนึ่งคนครับ
หนึ่งคน
หนึ่งคน
แล้วเราจะตัดทรงอะไรฮะ
skinhead ครับ
ฮะ skinhead ก็อย่างนี้สิ
ก็อย่างสามท่านนี้เนี่ยฮะ
ครับผม
ตกลงก็ทางด้านนี้จะตัดหนึ่งท่านใช้เวลาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวจะแข่งอย่างไรว่ากัน
อ่ะ
อ้าวแล้วตกลงจะ
เอาใครล่ะ
ตัดใครอ่ะ
เดี๋ยวผมผมเลือกให้แล้วกันเป็นเป็นนักเรียนแล้วกัน
เออ
เอาล่ะครับ คุณผู้ชมครับ ผู้โชคดีท่านแรกจะเป็นใคร
ยืนยืนน้องคนนี้ยืนนี่เรียกคนนั้นมาดิ
แม่ แค่เรียกผู้ร่วมสนุกยังมีลูกเล่นขนาดนี้ คืนนี้มันแน่
แม่ไอไอไอคนลุกก็ลุกง่ายเนาะ
ใจหาย
ตอนนี้ตอนนี้เออ เขานั่งเขานั่ง
มาถึงคุณหม่ำก็จัดที่ทางให้เลยครับ
ขาดีดีขา ขา ขาว่างดีดีขานี่นี่งอขาเข้าเลย
ถ้าทางน้องแกเต็มอกเต็มใจมากครับ คนนี้ฆ่าควายมือเปล่ามาแล้วนะครับ คุณหม่ำ
ปิดไว้หน่อยเนี่ยปิดไว้หน่อย
ยุ่งกับเขาอย่างนี้เดี๋ยวไม่ตบครับผมว่า นั่นพูดยังไม่ทันขาดคำ บอกแล้วเขาฆ่าควายมือเปล่าได้ คุณหม่ำอย่าไปล้อเล่นกับเขาเชียว
นักเรียนหรือว่าคนคุมโรงเรียนครับ
น้องชื่ออะไรครับ นิมิต
นิมิต
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เสียงเสียงดังดังหน่อย
โอ้โหครับนิมิต ชื่อ ชื่อเล่นอ่ะนิมิตชื่อจริงกับฝันร้าย
อ่ะมาดูช่างจะมีสิทธิ์ที่จะเตรียมตัวในการที่จะจัดแจงอะไรให้เรียบร้อยก่อน
อ๋อต้องลงแป้งด้วยเหรอครับตัดผม
แล้วแต่แล้วแต่
โอ้ลงแป้งด้วย
พร้อมนะฮะ
ครับผม
พร้อมนะครับ ดูนะฮะจะใช้เวลาเท่าไหร่พร้อม เริ่มครับเอาละครับต้องใส่ผ้าคลุมแล้วนะครับ เอาละครับติดแล้วครับเอาละครับไปแล้วครับหยิบแบตเตอรี่แล้ว เอาละครับเริ่มตัดแล้วนะครับตอนนี้เอาละครับไป โอ้โห หายไปหมดเลย ทีเดียวนะครับมาเกือบจะหมดหัว แม่ไปเลยหมดเกลี้ยงแล้ว ที่มีมาอยู่นะครับแม่ไปเดียวเปิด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  โอ้โห ที่มีมานะครับ แม่ไถมาด้านขวาอยู่ขนาดนี้นะ แม่แล้วถือว่าค่อนข้างว่องไวนะครับเรียกว่าตัดเข้าไปคนหมดก่อนแล้วก็มาเก็บทีหลัง โอ้โห ถือว่าประณีตนุ่มนวลสุขุมคำมีภาพเลยทีเดียวนะ เอาละครับ มาแล้วก็ไล่เริ่มเก็บด้านหลังแล้วนะครับเริ่มเก็บซ้ายขวา ครับครับพลังครับ เรียบร้อย
อ้าวตัดแล้วหน้าตาดีนะ
เดี๋ยวเอาปลดปลดก่อนเจ้าตัวยังไม่เห็นหรอกว่าตัวเองเขาเป็นยังไง อ่า เมื่อสักครู่นี้เห็นภาพแล้วนี่ให้เจ้าตัวดูหน้าตัวเองหน่อยนี่นี่ดูกระจกหน่อยนี่อ๋อ แล้วดู
ไปยุ่งกับ
ด้านหลังนี่ศีรษะทุยมาก
ทุย
หัวทุยมาก
ทุยอ่ะทุยน่าจะมีขึ้นมาอีกหน่อยนะ
ใช้เวลาไปนะครับห้าสิบเอ็ดนาที เอาละเอาละเดี๋ยวยืนยืนโชว์หุ่นยืนโชว์หุ่นดีกว่านี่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 หมุนหน่อยนี่เรียบร้อยทุกอย่างสวยสดงดงาม อ้าวขอบคุณที่ด้วยครับขอบคุณครับ ทีนี้จะแข่งแล้ว
แข่งยังไงดี
แก๊งสามชามีสามคนแต่เขามีโอกาสสองครั้งนั่นหมายความว่าสองหุ่นสองหัวสองศีรษะ
ให้แก้ตัว
และส่งตัวแทนมาเดี๋ยวเขาตัดสินใจเองว่าเขาจะส่งมาทีละคนคนไหนแล้วคนที่สองอาจจะส่งคนซ้ำหรือไม่ซ้ำก็ว่ากันไปนะฮะแค่นี้แข่งอย่างไรการตัดทรงเดียวกันไหม
ทรงเดียวกันครับ
ทรงเดียวกัน skinhead เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของเวลาแล้วล่ะให้
ให้หนึ่งนาทีครึ่งครับ
ให้ไปครึ่งเท่าเลยโอ้แล้วได้ถึงสองหัวด้วยแก้
เสมอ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 ดีกว่ามั้ง
ตกลงเป็นนาทีครึ่งเลยนะ สองครั้งด้วยนะครับได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้ไม่ได้
อะไรนะครับ
ไม่ไม่คิดเลย
ไม่คิดเลยไม่อะไรเลยอย่าลืมนะพวกพี่ก็ทรงเดียวกันนะ
ได้ครับ
อืมเออได้ได้ได้อ้าวอิม ได้เหมือนกันโอ้สองได้หนึ่งไม่ได้ หุ่นแล้วครับหุ่นแล้วครับ
ลง
ตัวแทน
หาหุ่นมาไปหาหุ่นมาพี่
น้องแสดงยืนนี่ครับ ยืนนี่ครับ
ผู้โชคดีรายถัดมาครับนี่น้องเสื้อแดง เหมือนเดิมครับให้เรียกเพื่อนมาครับ
เชิญเลยครับ
อ่าเอาละมีเหตุผลมีเหตุผล
โอ้ย skinhead สวยมากมีชามสวยมาก
คนนี้ น่าจะดี
โอ้คนนี้หล่อด้วย
มีเกี่ยวเล็กน้อยอันแน่ดุทุกคนครับโรงเรียนนี้ไม่ธรรมดาจริง
ๆโรงเรียนนี้ใจถึงทุกตัว
เป็นเด็กเรียน แล้วรักความยุติธรรมคุณมาแกล้งเขาทำไม
เออไปแกล้งน้องทำไม
มันต้องป้องกันตัวและต่อสู้
ผมเป็นคนชอบขัดขา
เอาละนั่งเข้าประจำที่
ผมคนแรกครับ
ตอนนี้คิดถึงอะไรมากที่สุดเนี่ย ฮะ
ความอยู่รอดครับ
ความอยู่
ๆคิดถึงความอยู่รอดครับฟังดูมั่นใจยังไงชอบกล
น้อง
อันเนี้ยเท่งตัด
มาตัดผมเอาน้องไม่ทำสงคราม
อันนี้ให้เขาเตรียมก่อนเขาจะจัดอะไรอ่ะแล้วแต่เขา
แม่ดูท่าทีคุณเท่งครับ
เหมือนกันเหมือนกัน
ชำนาญจริงๆก่อนลงมือตัดผมครับมีลงแป้งก่อน
ไม่หยิบผ้าเหมือนกัน
มีนวดรูป
การการไอ้ผม
เสร็จผมเสร็จผมอ้าว
ป้าบ ยังไงเนี่ยพี่น้องเขาหน้าตาดีที่สุดในโรงเรียนแล้วนะครับเล่นทาอย่างนี้ก็หมดกันสิ ไอ้ทาแป้งที่คอกันเศษผมเนี่ยเข้าใจแต่ทาหน้านี่กันอะไรครับพี่
เดี๋ยวก็ผมลงหน้าไง
อ๋อมาโดนหน้า
ได้หลุดไปเลย
ไม่ได้
โอ้มีเหตุผลครับติดตามกันต่อไปครับ
อ่ะอนุญาตให้หยิบปัตเตอร์เลียนมาได้เลยพร้อมหนึ่งนาทีครึ่งนะครับพร้อมไปเอาแล้วครับวางแล้ว เอาแล้วครับ วางไปแล้ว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 เอาแล้วครับ มา เอาแล้วครับ มาไปแล้วครับ โอ้โหดีมากครับไปได้ดีครับ ไปได้ดีครับไปได้ดีไปได้ดี เอาแล้วครับไปได้ครับโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ อ่า เอาแล้วครับ โอ้ไปแล้วครับเกือบครึ่งแล้วครับเกือบครึ่งแล้ว มาใส่จอแล้วครับตอนนี้ด้านขวา และอ้อมไปด้านหน้าครับอ้อมไปด้านหน้า ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้โอ้โห ออกมาดีครับมาดี มาด้านหลังนะครับด้านหลัง โอ้โหถือว่าใช้ได้ครับ ไปแล้วครับอ้อมไปด้านหลังครับเก็บจอด้านซ้าย แล้วก็เก็บด้านบนครับเก็บด้านบน เอาแล้วครับ แล้วมาด้านหลังแล้วครับด้านหลัง โอ้โห เก็บด้านหลังนะฮะ อ่ะ แล้ว ไป เอาแล้วเอาแล้ว แล้ว แล้วหลังแล้ว หนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าตัวยังไม่เห็นเลย
อ่าเดี๋ยวให้เขาดูหน่อย
จะให้เขาดูไอ้น้อง
เอาจะเขาดูก่อน นี่ ระหว่างนี้เราเห็นข้างหลังด้วย อ้าวโอ้
ตายแล้ว
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะถ้าคนไม่มองนะกระทืบพี่ ไม่ใช่มองธรรมดาด้วย สมใจมากเลยเนี่ย
เอา
ไม่ได้เลย
แล้วให้เขากลับอย่างนี้เหรอ
มันกติกาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เออผมคือพอพอเลยเวลาปุ๊บก็
ใช่
ห้ามแต่งเติมเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่า ผิดกติกาความยุติธรรมไม่ได้
ใช่
ก็เป็นว่าครั้งแรกนะครับไม่ได้นะครับ คราวนี้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
เบสิกการตัดผมเนี่ยไม่ใช่ว่าใจร้อนนะครับต้องใจเย็นถูกไหมครับ
โอ้ใจเย็นไม่ใช่ลุยอย่างเดียว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องถูกต้องครับต้องไม่ต้องรีบต้องไม่ต้องรีบต้องร้อน
ไม่ได้ ลนกันไป
ไปเรื่อยๆอย่ารนฤทธิชัยนะครับ ซึ่งค่อยๆถ่ายไปปืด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 ดูผมครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เดี๋ยวจัดการให้
น้องครับไปหามา
ไม่มีใครมาแล้วครับ
ผมจัดการเอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนั่งห่างๆกันได้ไหม แต่ทรงทรงพี่ตัดไปแจ่มมากๆน้อง
เดี๋ยวผมหาให้
อ้าวโอ้โหใครจะเป็นผู้โชคดี
เห็นคนผมยาวๆบ้างไหมมีผมยาวๆบ้างไหม ต้องการผมยาวอ่ะ
คุณโหน่งมุ่งหน้ามาหาคนผมยาวเลยครับ
ลองลุกเถอะ
แล้วก็รู้สึกจะมีอยู่คนเดียวด้วยครับโชคสองชั้นก็เลยมาออกที่ทีมงานอย่างที่เห็นนี่ ท่าทางเต็มอกเต็มใจมากครับต้องมีลากมีถูกันออกมา
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวเรานั่งเฉยๆไม่เจ็บไม่เจ็บนั่งเฉย
เฮ้ยร้องไห้เลย
อันนี้พี่ขอผมขอจริง
ขอจริงๆ
อะไรนะ
ผมขอพี่ผมขอได้ได้เลย
อย่าไปตามเขา
ขอก็เลยจัดให้เลยครับแม่ท่าทางแกอยากตัดผมมาก
คนก็ไว้ขนาดนี้ก็ต้องรักผม
มัมครับเรียกดังๆสิ มัมครับ
แม่ชั่วโมงนี้ให้ทำอะไรก็ยอมหมดเลยครับ
มานี่ดิ
แต่คุณหม่ำเรียกคุณแคนออกมาทำไมครับ
ล็อกไอ้ตัวหลังนี่ดิ
นี่แหละครับเป้าหมายที่แท้จริงครับ เมื่อกี้เป็นแค่กลลวงแม่คุณเอกดีอกดีใจครับเข้าไปรวบด้วยเนื่องจากว่าน้องที่นั่งอยู่นี่นะครับแกภูมิอกภูมิใจกับทรงผมของแกมากครับเพิ่งตัดมาใหม่คุณหม่ำแกหมั่นไส้เลยจัดให้
พร้อมยังครับ
พร้อม
พร้อมยัง
อ้าวคุณไม่เอาแป้งเหรอ
รอนี่ด้วย แป้งแป้ง
แป้ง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 
เอาหน้าขาวๆนะฮะออกทีวีด้วยหน้าขาวๆนิดนึง
ให้ทั้งบ้านจำหน้าไม่ได้
พร้อมยังครับ
ทุกอย่างพร้อม ไปเอาละครับเริ่มแล้ว โอ้แล้วครับไปได้ค่ะแล้วครับด้านหลังแล้ว มาไปแล้วครับด้านหลังแล้วนะครับขึ้นมาออกแล้วด้านหลังนะครับไปได้ดีมากนะครับไว้สำเร็จนะครับยี่สิบเอ็ดวินาทีเองเอาให้ได้เอาให้ได้ เอาแล้วครับให้ได้เอาให้ได้ เอาแล้วครับ อ่า โอ้ ไปด้านซ้ายนะครับ โอ้เอาละครับออกไปด้านซ้ายนะครับ อ้าวครับ ห้าสิบแปดวินาทีเกือบหนึ่งนาทีแล้วเอาละครับมีโอกาสมีโอกาส เอาละครับไปแล้วครับ มีอะไรครึ่งนาทีครึ่งนาที ครับมาแล้ว ขึ้นมาด้านหน้าแล้วครับด้านหน้าแล้ว อ่ ม โอ้โหเอาละครับมีเวลานะครับสิบแปดวินาที ยี่สิบแล้วยี่สิบแล้ว มาแล้วเร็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 ว เร็วอีกห้าวินาที
แม่สุดความสามารถครับแต่ดูสีหน้าหัวหุ่นของเราสิครับภูมิอกภูมิใจเหลือเกิน
แล้วก็ไปเก็บตังค์นี่
น่าเกลียดมากเลย
ไปไหนคุณหม่ำไปไหนอ่ะ
โอ้ พี่อยากจะให้เขาดูอีกเหรอ
แม่หัวหุ่นเราเพิ่งเห็นหน้าตัวเองเป็นครั้งแรกครับ
ไม่แล้วที่
แต่คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าหลังจากนี้เราจะมีช่างมืออาชีพมาตัดให้อย่างเรียบร้อยสวยงามทั้งสามท่านเลยนะครับ
แล้วอะไรนะข้างหลังนี่มันเป็นลายแทงนี่ไงฮะ โอ้เป็น
เห็นหล่อขนาดนี้ไม่ต้องกังวลครับคุณผู้ชม
ไม่ไหวเลย
ก็เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวช่างจำนงจะเคลียร์
จะแก้ให้
ทั้งสามท่าน
นะ
ก็เคลียร์จนสวยสดงดงามอ่ะขอบพระคุณไว้ด้วยนะฮะ
คุณจำนงมาแก้ให้ช่างจำนงเคลียร์ให้ ขอบคุณคุณจำนงอุทิโทขอบคุณสถาบันแฮร์แชมป์สมาคมช่างผมและเสริมสวยไทยและสมาคมเสริมสวยแห่งประเทศไทยขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ